ดูดวงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีมังกร ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ทางด้านการงาน ในช่วงนี้ คุณจะรู้สึกเหนื่อยกับงานมากๆ อยากพักผ่อนยาวๆ อยากเปลี่ยนบรรยากาศ หรืออาจอยากเปลี่ยนงานในช่วงนี้ได้ มีเกณฑ์ที่คุณอาจได้โยกย้ายไปทำงานในที่ไกลๆ หรือมีข้อเสนอเกี่ยวกับงานต่างประเทศเข้ามาได้ ทางด้านการเงินในช่วงนี้รู้สึกไม่สัมพันธ์กับความเหนื่อยที่คุณได้ลงแรงไป คุณจะรู้สึกเหนื่อยมาก แต่ได้เงินเท่าเดิม หรืออาจมีค่าใช้จ่ายเข้ามามากกว่าเดิม ทางด้านความรักสำหรับคนโสด คุณอาจมีคนที่สนใจเข้ามา แต่คุณจะให้เป็นความสัมพันธ์แบบเงียบๆ ไม่ได้เปิดเผยออกไป ส่วนคนที่มีคู่แล้วในช่วงนี้ คุณจะค่อนข้างยุ่ง ไม่ค่อยได้ใส่ใจคนรักมากนัก เหมือนต่างคนต่างอยู่กันมากกว่า ทางด้านสุขภาพ หลีกเลี่ยงการขับรถไกลระวังอุบัติเหตุ